เขียนอัลกอริทึมง่ายๆ เรียนรู้ขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ การเขียนอัลกอริทึมด้วยข้อความ ใช้ภาษาธรรมดาอธิบายลำดับขั้นตอนอย่างชัดเจน ข้อความต้องเรียงลำดับอย่างสมเหตุสมผลและเข้าใจง่าย หนึ่ง เตรียมน้ำในหม้อและใส่ไข่ลงไป วางหม้อบนเตาไฟและใส่น้ำให้เต็มประมาณ สามส่วนสี่ สอง ปล่อยให้น้ำเดือดและต่อเวลา เมื่อน้ำเดือดให้ต้มไข่ประมาณ สี่ นาทีสำหรับไข่แข็งกึ่งกลาง สาม นำไข่ออกและปล่อยให้เย็น ตักไข่ออกและแช่ในน้ำเย็นเพื่อหยุดการปรุง การใช้ลูกศรและรูปภาพแทนขั้นตอน แทนที่ข้อความด้วยสัญลักษณ์ลูกศรและรูปภาพ ช่วยให้เห็นภาพรวมและลำดับการทำงานชัดเจนขึ้นนี่เรียกว่า ผังงาน ที่ใช้ในงานวิศวกรรมและการโปรแกรม ตัวอย่างผังงาน การทำไข่ต้ม แสดงกระบวนการด้วยสัญลักษณ์และลูกศรเชื่อมโยงช่วยให้มองเห็นขั้นตอนทั้งหมดอย่างรวดเร็ว ตัวอย่างกิจกรรมเรียงลำดับภาพ สรุปความสำคัญของอัลกอริทึม ข้อความ ใช้ภาษาธรรมดาเขียนลำดับขั้นตอน ลูกศร สัญลักษณ์ ผังงานสำหรับแสดงภาพรวม รูปภาพ แทนขั้นตอนให้ชัดเจนขึ้น กิจกรรม เรียงลำดับฝึกคิดเป็นระบบ คำถามการบ้าน